ออกชุดไฟกลางป่ากันครับ เตรียมน้ำอะไรพร้อม สลามาดังเกงอะไรไม่รู้อะ ปีนเขาครับ ภูเขาจาว่า ไปเดินไป โอ้โห อ๋อนี่โดดได้ แต่โดดได้สั้นๆนะ โอ้ทางลาดชันมาก โอ้ เป็นสะพานที่น่ากลัวมากเลยนะ ตกไปตายไหมเนี่ย น่าจะตายนะ เดินดิเธอ ก็ถ้าไม่มาทางนี้ก็ไม่มีทางไปอ่ะ เดินเร็วๆน่ากลัว มุมมองนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่มุมมองบุคคลที่สามน่ากลัวอยู่นะ ไปขึ้นไปช่วยปีน ช่วยปีนเร็วไปเร็วไปเร็ว โอเค มาทางนี้โอ้ทางลาดชันมาก เป็นออบบี้ เป็นทางที่ น่าจะดังตกไปน่าจะตุยอ่ะ ไปเดินทำไมเราเดินไวจังอะ ทำให้เดินช้าโอ้โหต้องมีไฟฉายนะครับมืดขนาดนี้ มีก๊อกน้ำตรงนี้ด้วยนะ แล้วเราฉี่ยังไงอะ มันจะฉี่ไม่ได้อะ โอ้โหกลางวัดเลยอะ มีนางรำด้วยอะ น่ากลัวครับ มีต้นกล้วยด้วย ไฟต้องชาร์จไหมอะ
ปิดให้หมดเลย
กินไม่ได้ต้องทิ้งเลย ไม่กินอาหารแล้วไง
น้ำเลยนะ
น้ำกินได้แต่นมไม่ได้ ลงมาดิมีอะไรในนี้ โอ้ เสียงมันจะมาตลอดเลยเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ What เฮ้ยเดินไปเดินมาด้วยอ่ะ มันทำให้หลอนนะเนี่ย เอาสุสานอยู่ตรงนี้ ขนาดนี้หมดโอ้ดีมีมาเพื่อนมาด้วยเนี่ย โอ้ถ้ามาคนเดียวเนี่ยตายเลยเนี่ย นี่ขนาดในเกมนะ น่ากลัวเชียวเฮ้ยเจอเราด้วย อีกคนไปไหนอะ อีกคนไปไหนเราไม่รู้ ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน โอ้ทาง น่ากลัวน่ากลัว โด เชือกเหรอ โอ้โหตรงนั้นน่ากลัวเห็นด้วยเดินไปเดินมาอยู่เนี่ยเว้ย มามามา ไปด้วยกันเธอ มามามารอรอ <laughs> ไปร่วมทางกันเถอะ โอ้เกือบมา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  เพลงไม่หายอ่ะ จี๊ดจี๊ดอะไรอ่ะไม่ต้องมาจี๊ดจี๊ดอะไรอ่ะ ก๊อกน้ำ ดื่มน้ำ โอเค โอเคเติมน้ำเติมน้ำไม่เติมเหรอ ไปไปไป เออเธอเดินได้ไงอ่ะเธอไม่ หิวน้ำเหรอ น่ากลัว โอ้ย หายตัวด้วย อะไรเนี่ย เกมเดินป่าจริงไหมเนี่ย น่ากลัวเกิน ภาพไม่สวยเท่า ลามาตัวนะอะไรนะทาราเมาส์ เพลงมันจะมีตลอดเลยเหรอ อะไรเนี้ยต้องผ่านอะไรเนี้ย ไม่ใช่ละ ตรงนี้ น่ากลัวเกิน ยังมีคนเล่นมาเรื่อยๆนะ
ไม่ทำอะไร
เกมปีนภูเขาไง
ไหนปีภูเขาไม่มีภูเขา ไหนไม่มีภูเขาเลย
นี่ไงปีนเขาอยู่อุ้ย เฮ้ย
นางไม้จ้ะ นางไม้จ้ะ
ไปไหนคนหนึ่งอะ
ใครอะ FC เหรอ
เพื่อน
ใคร เดินมา นางไม้จ้ะ
ไม่มีแล้วอะไป
นางไม้จ้ะไม่พ่อนางไม้จ้ะนางไม้จ้ะไม่
ออกมาแล้วมั้ง หื กูเดินไปเดินมาดูดิ
พ่อนางไม้จ้ะนางไม้จ้ะไม่ใช่ ทุเรียนจ้าทุเรียนจ้าแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้
เหรอ
โห ไม่แต่มานางไม้จ้านางไม้จ้า
โอ้ย มาช่วยเหรอ
โอ้โยเออจะฟีฟ่าเออบีบอ ไอ้เหรอ พ่อเต้นลำเป็ดเต้นลำสวยนะ เต้นลำสวยนะ อยากดูสเต็ปการลำติไหม พ่ออยากดูสเต็ปการลำติไหม
มาดิ โอ้อะไรเนี่ย
18 ล้านปีถัดมา
น่ากลัวเกิน
เราจะเล่นทำไม พ่อตีลำ
บายบาย
พ่อดู พ่อสเต็ปการลำติ พ่อ เห็นดินไหม เห็นดินไหม
เห็น